โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ของช่องทีทัศน์นะครับ และในมาเล่นเกม DmC Devil May Cry part the End ใน
Limbo has collapsed into the real world.
เรื่องของดันเต้นะครับตึกมันคือที่เนี่ย ตอนนี้ โบก็
What was once hidden is now laid bare for all to see.
จริงๆโลก ใบนี้ก็ มันก็เจริญสุขแล้วนะ
Revolution is in the air.
นี่มันปกติแล้ว
Never believed I'd live to
นี่คือสิ่งที่นายทำสินะ
It's the beginning of the end for the demons.
มันก็จบแล้วมุนดัตอะ
Mankind would be free.
คุณเราฆ่ามันได้
Yes.
ใช่
Free from the demons.
สัตว์ประหลาดก็เป็นอิสระ
Path is clear for us to rule.
สุดท้ายมันก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว หา
What did you just say?
อะไรของแกเนี่ย
The path is clear for us to rule.
ก็มันเคลียร์แล้วไง
To rule what?
อะไรฮะ
This.
นี่
Everything.
มันเป็นไงมั่ง วูจิล
You mean like Mundus?
นายติดเชื้อมุนดัตหรือเปล่า
No.
ไม่
We'll be nothing like Mundus.
ไม่ มันไม่มีมุนดัตแล้ว
We'll respect our subjects, not enslave them.
ตอนนี้พวกเขาก็เป็นอิสระทันที
Subjects.
ฮะ subject เหรอ
He means you.
เฮ้ย เดี๋ยว ก่อน
He means humans.
นายมองมนุษย์เหมือนขยะเหรอ
For freedom.
ฉันคิดว่าเราสู้อย่างอิสระ
It was his freedom we were fighting for,
การเป็นอิสระเนี่ยเราต้องทำไปเพื่ออะไรกันฮะ
not yours. Don't be so simplistic.
เฮ้ย แกไม่คิดอะไรมั่งเลย
Humans are frail.
มนุษย์ก็เหมือนกับพวกขยะ
They're like children.
พวกมันก็ทำเหมือนเด็ก
They need protection.
พวกมันก็ทำเพื่ออะไร
Not just from others, but from themselves.
พวกมันทำสิ่งที่เลวทุกอย่าง
We,
แล้วพวกเรา
you and I, have saved them.
นายกับ ข้าพวกเราก็ช่วยกัน
You and I saved them?
ฮะมีคิดว่ามึงช่วยกูเหรอยังไง
Who else? A human.
ไอเนี่ยมนุษย์
Cat was useful, but...
แคทมันก็คือแคทมันเป็นสิ่งของ
Saved my life.
แคทช่วยมึงนะเว้ย
Cat held out under torture to keep your existence a secret.
แคท เขาช่วยมึงทุกอย่างในชีวิตมึงเขาช่วย มึง
Cat led us through the tower to Mundus's lair.
เขาไป หอคอยไอ้นั่น
We would have failed
มึงคิดว่าไงฮะ
20 times over if it weren't for her.
เขาพวก เราทำเพื่ออะไรนี่คือ
Listen,
ฟังกูให้ดี
see the chaos that humans will cause,
มึงคิดว่าความมืดของมนุษย์ นั้น
if you don't want the responsibility of protecting them,
มึงไม่เข้าใจจริงมั้ยเห รอว่า ฮะ
then stand aside.
มึงก็เริ่มสิ่งอะไรอย่างนั้นได้
I'll rule alone. I didn't help you destroy Mundus so that you could take his place.
กูก็ไม่ เอาหรอก กูช่วยมึงปราบมุนตัดเลยนะเว้ยเวอร์จิล
I can't let you do this, Virgil.
มึงคิดว่ามึงทำแบบนี้กับกูเหรอ
I can't let you stop me, brother.
กูไม่อยากทำร้ายมึงนะเว้ยไอ้น้อง
Stand
แต่กูต้องเริ่มว่ะ
aside. Don't do this.
จะเอานั้นก็ได้เวอร์จิลได้โปรดหุบปากซะมึง
Stay out of this!
อ้าวก็มาดิ มาด่าหญิงโอ้โหไอ้ไฟมึง ความคิดไม่ตรงส่วนทุกอย่างแต่ความคิดไม่ตรงกันว่ะ เวอร์จิลอยากต้องการก็คือ อยากให้มนุษย์นั้น อยู่ใต้ควบคุมของเขาส่วนดันเต้อยากให้ทุกคนนั้นเป็นอิสระ บัดนี้ไอ้ขยะสังคม มึงก็มาดิลูกตุ๊ดด่ามารู้ไปทั่ว <laughs> อ้าว กูมาพร้อมมา ดาบกูพร้อม มาดิเวอร์จิล ต้องเอาใช่ปะ อยากเอาใช่ปะฮะ ก็มาดิ ก็มาดิ Judgment ศึกการตัดสิน มึงเข้ามา มึงเข้ามาได้เลย เออ เฮ้อ ฮะ มึงมาเว้ยเวอร์จิล ช่วยกันแต่ความคิดไม่ตรงกันว่ะ ใช้ขวานนี่แหละจัดเบนเว้ย คือผมต้องใช้ขวานเว้ยเพราะว่าเกมเขาว่าแบบผมเล่นเกมนี้ผมใช้เวลาผมปราบเวอร์จิลผมใช้ขวาน นั่นแหละ มันต้องทำ โดนจัดเป็นเข้าไปมึง เรียบร้อย
Sorry, brother.
ขอโทษทีนะไอ้น้อง ทำตัวเป็นเซฟิรอสอยู่ได้มึงอะ
Don't be.
ไม่เอาก็ได้ หยอกเล่นนะ ไอ้หนุ่มขี้เก๊กมึงเป็นฟลอเรนติโน่เหรอมึงไม่ใช่ I am the storm มึงเป็นแค่เวอร์จิลสนเจิ้น กูก็สนเจิ้นเหมือนกัน มา เรียบร้อยมึง มันเหนื่อย แล้ว
It's not too late.
เฮ้ยฉันไม่เหนื่อยหรอก ก็แค่เรื่องเล็กน้อยเองเฮ้ย
Yes, it is.
แม่งผลักกูสักเปียวเลยเฮ้ย คิดเก๊กนะมึงอ่ะ กูก็คิดเก๊กเหมือนมึงนั่นแหละ ฮะ <laughs> แม่งกายร่างแล้ว ฮะ เฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไอเนี่ยตัวจริง มึงอยู่ไหน เรียบร้อยแทงแม่งเลย มึง กูชนะ ฮะ เวอร์เจลเอาไง ไม่ไหวแล้ว ลงไปซะ ลงไป ดันเต้
Dante, don't kill him.
ดันเต้อย่าฆ่าเขา ได้โปรดเถอะ
I am begging you.
ฉัน
Please stop.
อยากให้นายเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โปรดเถอะเพื่อฉัน เดี๋ยว โอ้โหแม่งเกือบตายโอเคกูขอโทษนะกันเอ้ย เกือบตายไปแล้วมึงอะ มึงผมขาวกูผมขาวพร้อมมึงด้วย ตอนนี้กูผมขาวเท่ามึงแล้ววะ เป็นอะไรเปล่าวะ มา เจ็บไหมเพื่อน เพื่อนโม่ดิแม่งกูพี่น้องกันเว้ย เป็นไงบ้างวะ แม่งเจ็บ เป็นไงบ้างวะ
The world is under my protection now.
โลกไป เนี้ย อยู่การควบคุม
You've chosen the wrong side.
ตอนนี้โลกเนี้ยโลกนี้เป็นอิสระแล้ว นายคงจะเข้าใจ
You're not human.
แกมันไม่ใช่มนุษย์ดันเต้
You never will be.
นายไม่เคยรู้เลย อ้าว ไว้มาเถอะแคท กูเจ็บมากพอแล้ว กูไปก่อนแล้วกัน มึงเป็นอิสระแล้วพวก
I loved you, brother.
กูรักมึงมากๆเลยไอ้น้อง มันก็ไป ปล่อยมันระบาย
I don't know who I am.
ฉันไม่รู้ว่าฉันเชื่ออะไร
Exactly.
ฉันรู้นะนายอ่ะ
You are Dante.
นายคือดันเต้
Nothing more.
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิ่งที่นายอยากต้องการ ถ้าเป็นเพย์สามอ่ะแม่งก็จบไวแต่เนี่ยผมเล่น Definitive มันจะจบแบบนี้ กูคิดเหมือนกันว่ะ ไป ไปกันดีกว่าอ่ะ ไปได้แล้ว เดินเนี่ย ในเวอร์ชัน PS3 มันจะตัดจบเลยอันนี้แต่อันนี้คือจบอันนี้คือจบแค่นี้ ขอรูปตูดหน่อยนะ ขอรูปตูดหน่อยได้เอ้ยมีใคร โอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม part ต่อไปเป็น part DLC ของ Vergil Downfall เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวเล่น RE ก่อน RE 6 ก่อนแล้วก็ถ้าจบ RE 6 แล้วก็มาไลฟ์ DLC Vergil Downfall เลย แค่นี้บ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Beautiful day.